ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาดูกิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟเวอร์จีนกัน จะเป็นกิจกรรมครบรอบ สอง ปี ที่จะมีการนำเอาตัวละคร สี่ ตัวนะครับมาให้เราสามารถเลือกได้ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวดำถ้าเราทำการไปสุ่มตัวดำนะ ของไทยรู้สึกว่าจะมีเจ้าตัวละครคิงนะครับผมเมทาไนท์ซิลแฟงและก็โบลอสนะครับที่เป็นกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปี ถ้าเราสุ่มครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งเราก็จะสามารถเลือก หนึ่ง ใน สี่ ตัวนั้นได้นะครับส่วนของจีนเนี่ยมันครบรอบ สอง ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางเซิร์ฟเวอร์จีนเข้าตัวละครตัวไหนมาในกิจกรรมการันตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบสำหรับของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ถ้าเราทำการสุ่มตัวดำจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบเนี่ย เราก็จะสามารถเลือกตัวละครได้ทั้งหมด สี่ ตัว ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นทัตสึมากิร่างสอง ตัวที่สองจะเป็นเจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมน ตัวที่สามก็จะเป็นหุ่นยนต์ จี โฟร์ และตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ นี่ก็จะเป็น สี่ ตัวละครนะครับที่เราจะสามารถเลือกได้ ถ้าเราไปสุ่มตัวดำจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบแต่ว่าความพิเศษของกิจกรรมนี้นะครับก็คือตอนนี้นะครับตู้สุ่มตัวดำของทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยที่เราสุ่มครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเราจะได้การันตีเจ้าตัวละครวินพายุแทนนะครับไม่ได้การันตีหนึ่งในสี่ตัวนี้ก็เท่ากับว่าถ้าเราสุ่มหาเจ้าตัวละครวินพายุไอ้สี่ตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะครับถ้าเราสุ่มเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบขึ้นไป ก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับผมว่าตอนนี้ตู้ตัวดำทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาเจ้าตัวละครวินพายุนะครับมา return ก็เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าใครมีตั๋วในเซิร์ฟเวอร์จีนครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบแล้วมาทำการสุ่มการันตีเจ้าตัวละครวินพายุ ก็เท่ากับว่าเราจะสามารถเลือกหนึ่งในสี่ตัวเป็นของแถมได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสุ่มที่คุ้มค่ามากๆนะถ้าใครมีตั๋วถึง ส่วนตัวของผมตอนนี้เนี่ยก็เหลือเป็นแค่ สามสิบสอง ใบเท่านั้น ส่วนในผลที่ผมมีตั๋วดำแค่ สามสิบ ใบเนี่ยก็เพราะว่าอันนี้มันเป็น ไอ ดี รองของผมที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นแล้วก็เก็บเพชรในการซื้อตั๋วดำเลยนะครับ ก็เลยทำให้ซื้อตั๋วดำได้แค่ สามสิบ กว่าใบเท่านั้นเองนะครับ ส่วน ไอ ดี หลักเซิร์ฟเวอร์จีนผมเนี่ยผมก็ได้ทำการใช้เพชรนะครับเพื่อไปหาเศษเจ้าตัวละครบาคุซันร่าง เอส เอส อาร์ บวกหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เหลือเพชรในการซื้อตั๋วดำของต้นเดือนนี้เลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ของต้นเดือนสิ ตอนนี้มันเป็นกลางเดือนแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองทำการเสี่ยงโชคดูนะครับกับ สามสิบ ใบที่ผมมีอยู่ว่าผมจะได้เจ้าตัวละครวินพายุหรือเปล่านะครับผมก็มาทำการเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ สุ่มไปครับผม สิบ ครั้งแรกประมวลผลไปครับ มาดูว่า ไอ ดี เวลน้อยๆเนี่ยตัวเกมจะแจกตัวละครอะไรดีๆมาบ้างหรือเปล่านะครับ เริ่มมาก็เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ธรรมดาที่ผมน่าจะยังไม่มีนะ เป็นตัวละครอย่างฟุเคเก่านะครับ แล้วก็มีการโหลดค้างนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เน็ตผมไม่ดีแน่ๆเลย แล้วก็มากดต่ออีกสิบครั้งต่อไปครับ รอบนี้มีโหลดนะ โหลดอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ที่ผมไม่มีอีกหรือเปล่า
俺のような立派なヒーローを目指せ。
เป็นเจ้าตัวละครอย่างสเน็กนะครับ ไปครับผม สิบ รอบสุดท้ายมาดูว่าจะมี เอส เอส อาร์ โผล่มาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า กดไปครับ ก็ยังคงเป็น เอส อาร์ นะ
俺は外からここに来
ก็จบไปนะครับผม สามสิบ ครั้งนะครับ ก็ได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ มาเพียงแค่ สาม ตัวละครเท่านั้น ก็ขอมารับรางวัลที่เราสุ่มไป สามสิบ ครั้งหน่อยละกันนะครับ สามสิบ ครั้งก็ได้ตาสายต่อสู้มา สิบห้า อัน แต่ถ้าเราสุ่มครบ ห้าสิบ ครั้งเราก็จะได้รูปร่างของเจ้าตัวละครวินพายุมาเดินเล่นเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งก็จะได้การันตีเจ้าตัวละครวินพายุนะครับสำหรับกิจกรรมสุ่มตัวดำ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบเพื่อการันตีเจ้าตัวละครทัตสึมากิร่างสอง ฟินิกแมน จี โฟร์ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูรีวิวไอเดียผมในเซิร์ฟเวอร์จีนกันหน่อยแล้วกัน เพราะตอนนี้มันก็เป็นกิจกรรมครบรอบ สอง ปีพอดีนะครับ และเรามาดูกันว่าไอดีเนี่ยของผมนะครับผมได้เริ่มสร้างตั้งแต่ตอนไหนนะครับ และก็มีระยะเวลาการล็อกอินอยู่ที่กี่วันสำหรับ ไอ ดี เนี่ยของผมนะครับก็ได้เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับเดือน เก้า วันที่ เจ็ด นะ ส่วนระยะเวลาการล็อกอินต่อเนื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด วันนะครับที่เห็นเข้ามาล็อกอินเยอะเนี่ยก็เพราะว่าผมเข้ามาล็อกอินเพื่อรับเพชรนะครับผมจากกิจกรรม พี วี พี นะ สองร้อย เพชรนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นค่าพลังลบสูงสุดนะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับที่น้อยๆเนี่ยก็เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะก็ขอเปิดทีมตอนนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็สับทีมตอนนี้ของผมเนี่ยก็จะมีตัวละครตามนี้เลยนะครับจะมีตัวละครตู้ตัวดำแค่ตัวเดียวนะครับผมก็คือเจ้าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนส่วนเจ้าตัวละครบาคุซันเนี่ยก็ได้รับมาฟรีจากกิจกรรมนะก็หมดเพชรไปเยอะพอสมควรนะครับกว่าจะได้รับเจ้าตัวละครตัวนี้มาเดี๋ยวต่อไปแล้วก็ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมใหม่นะครับในช่วงครบรอบ สอง ปีก็จะเป็นกิจกรรมของเจ้าตัวละครทัตสึมิกิร่างสองนะจะเป็น skin ใหม่ของน้องทัตสึมิกิร่างสองที่บอกได้เลยนะครับผมว่าน่ารักมากๆและการมาของ skin นี้เนี่ยก็ได้มีการแจกของรางวัลด้วยนะก็เดี๋ยวผมจะขอพาไปดูของรางวัลที่ทางตัวเกมแจกในเซิร์ฟเวอร์จีนก่อนแล้วกันนะครับผมว่าการมาของทัตสึมิกิร่างสองเนี่ยมันแจกอะไรบ้างวันแรกที่เราเข้ามาล็อกอินนะครับก็จะได้การ์ดจัดปาร์ตี้นะครับผมใน house นะส่วนวันที่สองกับวันที่สามเนี่ยก็จะได้เป็นตั๋วดำนะครับรวมสองวันก็จะได้เป็นห้าใบวันที่สี่ก็จะได้เป็นการ์ดชุดนะครับผมเอาไว้เก็บสะสมในการแลก skin นะอันที่ห้าก็จะเป็นการ์ดไว้สุ่มนะครับผมของโหมดใหม่นะครับซึ่งของไทยเนี่ยก็ยังไม่มีส่วนวันที่หกเนี่ยก็จะเป็นตั๋วไว้สุ่มอาวุธสามดาวพวกตัวละครตั๋วดำนะและวันสุดท้ายนะครับก็จะแจกเพชรมาที่สองร้อยเพชรส่วน skin ของทัตสึมิกิร่างสองก็จะมาวางขายในรูปแบบแบบนี้นะครับก็จะคล้ายๆ skin ของกาโร่ชุดนักเรียนแล้วก็จีนอตชุดสูทเลยนะครับก็คือใครซื้อในวันแรกเนี่ยก็จะเสียคูปองในการแลก skin ที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ก็จะแลกมากับของรางวัลตรงนี้นะครับผมที่จะได้มากกว่าคนอื่นนะส่วนถ้าใครซื้อในวันสุดท้ายเนี่ยของรางวัลก็จะได้น้อยกว่าคนอื่นนะครับผมเพียงแต่ว่าราคาในการที่ใช้แลก skin มันจะถูกกว่านะครับก็ถ้ามาวางขายในรูปแบบแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับใครที่มีตั๋วเยอะเนี่ยก็สามารถซื้อในวันแรกได้เลยนะส่วนใครต้องการแค่ skin เนี่ยก็สามารถซื้อในวันสุดท้ายได้นะครับซึ่งบอกไว้เลยนะครับผมว่า skin ของทัตสึมิกิร่างสองเนี่ยสวยมากๆก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในโหมดดวลเรียลไทม์แล้วกันนะครับผมว่ามีใครจัด skin ของทัตสึมิกิร่างสองแล้วหรือยังจะมีคนนี้จากเซิร์ฟเวอร์ สองร้อยสามสิบสอง นะครับที่ได้ทำการซื้อ skin ของทัตสึมิกิร่างสองไปแล้วนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมว่า skin ของทัตสึมิกิร่างสองเนี่ยมันจะได้มีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill บ้างหรือเปล่านะก็กดชมการต่อสู้ไปเลยนะครับ Week นี้เหมือนว่าเขาจะแบนจักรพรรดิเด็กร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมแล้วก็โซนิกร่างสอง เดี๋ยวผมจะขอกอข้ามช่วงการเลือกตัวไปเลยแล้วกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นโมเดลของน้องทัตสึมิกิร่างสองเวลาอยู่ในเกมนะครับจะมีการเปลี่ยนก้อนหินที่ลอยรอบๆตัวเนี่ยมาเป็นดอกไม้นะครับเรียกว่าน่ารักขึ้นเยอะนะ ความโหดหายไปเยอะนะครับผมแต่แลกมากับความน่ารัก ก็เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skill กันนะครับผมว่ามันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นทัตสึมิกิร่างธรรมดาทำการ ulti มานะครับเดี๋ยวเรามาดูทัตสึมิกิที่มี skin ทำการ ulti กันว่าเอฟเฟกต์ skill จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าทัตสึมิกิทำการ ulti นะครับแต่เหมือนกับว่าเอฟเฟกต์ skill จะไม่เปลี่ยนไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้นะครับผมว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะ ก็คือทัตสึมิกิร่างที่มี skin นะครับจะกระพริบตาเป็นบางช่วงนะ ส่วนทัตสึมิกิร่างที่ไม่มี skin เนี่ยจะไม่มีการกระพริบตาเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับผมร่างที่มี skin เนี่ยจะมีการกระพริบตาเป็นพักๆนะครับ นี่นะครับผมกระพริบตาอีกแล้วนะ ส่วนร่างที่ไม่มี skin เนี่ยก็ไม่กระพริบตาหรือว่าทำอะไรเลยนะครับนอกจากยืนกางแขนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปที่ผมพาท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยมาดูกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ก็ช่วงต้นเดือนเนี่ยเซิร์ฟเวอร์จีนก็ได้แจกเจ้าตัวละครบาคุซันร่าง เอ เอส อาร์ บวกนะครับ โดยการทำกิจกรรมแล้วก็สามารถรับเจ้าตัวละครบาคุซันร่าง เอ เอส อาร์ บวกไปได้แบบฟรีๆ พอมาในช่วงประมาณกลางเดือนนะครับ ก็ได้ทำการจัดกิจกรรมนะครับสุ่มตั๋วดำครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบก็สามารถเลือกรับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ จากตู้ตั๋วดำสี่ตัวนี้ได้เลยตัวหนึ่งนะครับและพอมาในวันที่ สิบแปด นะครับ ก็ได้มีการนำเอา skin ของทัตสึกิร่างสองมาขายนะครับผมมาขายอย่างเดียวไม่พอนะ มีการแจกของรางวัลด้วยนะครับผมและ skin นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะสวยที่สุดในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ